สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาถเมืองนนท์ค่ะ วันนี้นาจะพาเพื่อนๆนะคะ มาไหว้ขอพรหลวงปู่ดู่ค่ะ ที่วัดสะแกจังหวัด พระนครศรีอยุธยาค่ะ วัดสะแกได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในตอนต้นสมัยรัตนโกสินทร์ โดยประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แต่เดิมตั้งอยู่ที่วัดคลังทอง วัดโกโรโกโสในปัจจุบัน สันนิษฐานว่าอาจจะสร้างขึ้นในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา หรือสร้างมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่สอง และมีการย้ายวัดจากวัดคลังทองข้ามฝั่งมาตำบลธนู สาเหตุเพราะน้ำท่วมขังทุกปี เมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาแตก ตอนพม่ายกทัพล้อมกรุง ได้ฆ่าและเผาวัดวาอาราม พร้อมทั้งขนเอาทรัพย์สินที่ได้ไปฝังไว้ที่วัดคลังทอง เมื่อพระยาตากสินสู้ศึกกลับพม่า จนทหารพม่าถอยทัพไป ได้ตั้งชื่อคลองที่ทำศึกชนะว่า คลองชนะ ที่นำทัพเดินทางต่อไปสว่างที่อุทัย จึงตั้งชื่อว่าบ้านอุทัย ดังที่เรียกขานกันมาจนทุกวันนี้ ในปัจจุบันโดยภูมิศาสตร์ของวัดตั้งอยู่บนเนินสูงสงบร่มเย็น ด้วยต้นไม้นานาชนิด ทั้งต้นตะเคียนต้นมะขวิดต้นจันทร์เป็นต้น และได้รับการพัฒนาเพิ่มพื้นที่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ได้มอบปัจจัยให้ผู้ใหญ่เชิด หัสถีรักษ์ ซื้อที่นาของนายสังเวียน พงดนตรีกับนางมาตรีวิทย์ เพิ่มอีกสองไร่ จากเนื้อที่ สิบสาม ไร่ สามงาน ยี่สิบเอ็ด ตารางวา และทำเป็นสวนสาธารณะประมาณหนึ่งไร่ วัดได้รับการพัฒนาและบำรุงรักษามาโดยตลอด โดยเฉพาะในสมัยหลวงปู่ดู่ อาคาร ศาสนสถานต่างๆ และสิ่งก่อสร้างต่างๆ เพิ่มขึ้นอย่างมากมายค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อเหมือนหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญค่ะ ก็จะประดิษฐานอยู่บริเวณด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีที่ท่านได้ทำไว้ ตามแนวทางพระอริยะ หลังจากที่ท่านได้มรณภาพเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อีกทั้งเป็นที่เก็บอัฐบริขาร อธิธาตุ และวัตถุมงคลต่างๆ ที่ท่านได้สร้างขึ้นไว้ ภายในพิพิธภัณฑ์ประดิษฐานอัฐิธาตุ จัดแสดงเครื่องอัฐบริขารของหลวงปู่ดู่ พระพุทธรูป รูปปั้นคณาจารย์ พระเครื่องพระบูชา แหวนมงคล เครื่องราง และวัตถุมงคลต่างๆ ที่หลวงปู่ดู่ท่านได้สร้างไว้ค่ะ ก็จะเปิดให้ พุทธศาสนิกชนเข้ามา ไหว้กราบไหว้ชมได้ในวันเสาร์วันอาทิตย์และวันหยุดราชการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นโบสถ์นะคะของวัดสะแกค่ะ ก็จะประดิษฐานพระประธานและพระอัครสาวกในอุโบสถที่งดงาม เป็นวัดที่มีชื่อเสียงของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญค่ะ ต้นกำเนิดแห่งพระคาถามหาจักรพรรดิ หลังจากที่เราได้กราบองค์พระประธานในโบสถ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินออกมาชมบรรยากาศรอบนอกโบสถ์กันค่ะ ซึ่งวัดสะแกนะคะก็จะติดริมแม่น้ำค่ะ ทางด้านฝั่งด้านหลังของวัดนะคะ ก็จะมีสะพานให้เราได้ไปให้อาหารปลานะคะ หลังจากที่เราทำบุญภายในบริเวณวัดเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมแวะไปให้อาหารปลาได้นะคะ ที่ด้านหลังวัดค่ะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นหอสวดมนต์เป็นกุฏิสองชั้น และกุฏิพระโบราณคณิสรใหญ่ สร้างขึ้นทดแทนเมื่อครั้งที่โดนไฟไหม้ ภายในประดิษฐานด้วยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเครื่อง รูปหล่อหลวงปู่ทวด รูปหล่อหลวงปู่ดู หุ่นหลวงปู่ดู ภาพประวัติความเป็นมาของวัดสะแก และภาพโบราณคณิสรใหญ่ นอกจากจะเป็นสถานที่สวดมนต์แล้ว ยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอีกด้วยค่ะ ท่านใดอยากกราบหลวงปู่ดูอย่างใกล้ชิดนะคะ ก็สามารถมากราบได้ที่อาคารหลังนี้ค่ะ อาคารหลังนี้ก็เป็นที่เก็บอัฐบริขารอธิธาตุของหลวงปู่ดูค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีวัตถุมงคลของหลวงปู่ดูหลายๆรุ่น ให้เราได้เช่าบูชาติดกลับบ้านไปด้วยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็เอาไว้บูชาระลึกถึงหลวงปู่ดู เพื่อให้ท่านได้ปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆทั้งปวงค่ะ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นตู้กระจกที่เป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่ดูและหลวงปู่ทวดค่ะ ก็จะมีพุทธศาสนิกชนนะคะนำอาหารคาวหวานดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ขอพรนะคะ จากหลวงปู่ดูแล้วก็หลวงปู่ทวดกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ
จะโสรัตตัสสระติติเอติทิชนังรามังโสทิปะยังสัมปนังสิวิอายุภวโน จะโภคังวุติภวตันตวัสสาจะอายุจะเทวติทิภวันตุเต ตังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสิทธิสัพพะสิทธิภวันตุเต กามหาเตจามหาปัญญามหาโภคามหายสามัยวีสติปยัญจะโสติตะโสรัตตัสสระติติเอติทิชนังรามังโสทิปะยังสัมปนังสิวิอายุภวโน จะโภคังวุติภวตันตวัสสาจะอายุจะเทวติทิภวันตุเต ตังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสิทธิสัพพะสิทธิภวันตุเต
ขออานุภาพของหลวงปู่ดู่ปกป้องคุ้มครองทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ว่าจะทำกิจการงานใด ก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จทุกประการค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมติดตามคลิปนี้นะคะ